Oat Krunch สาย clean ตัวใหม่ในเซเว่นอร่อยไหมแล้วฟิตอยู่กินได้เปล่า มี 2 รสชิ้นละ 40 แคลเท่ากัน เป็นขนมสายสุขภาพแล้วก็สาย clean กำลังฮิตเลยครับ แต่ถ้าดูจากแคลอรี่เนี่ย 1 ชิ้น 40 แคลก็ไม่ได้น้อยนะ ถ้ากินน้อยก็ไม่เป็นไรครับ ดูเผินๆเป็นข้าวโอ๊ตเหมือนจะ healthy ใช่ไหมแต่ถ้าพลิกดูข้างหลังนะครับ หลักๆเขาทำจากข้าวโอ๊ตและมีแป้งสาลี แถมยังมีกลูโคสไซรัปแล้วก็อีกเพียบเลยพูดง่ายๆครับกินแล้วไม่อิ่ม carb สูงอาจจะทำให้เรากินเยอะขึ้นก็ได้ แต่ความอร่อยซันจิให้เลยครับ อร่อยจริงทั้ง 2รสเลย แต่ซันจิชอบตัว original มากกว่านะ เพราะมันมีความหอมข้าวโอ๊ตนิดนึง แล้วก็แบบกรอบกรุบสุดๆ แล้วมันหวานน้อยด้วยครับ สายไม่ clean ก็อาจจะชอบนะ แล้วฟิตอยู่กินได้ไหมเนี่ย ไม่ค่อยแนะนำครับ เพราะ 2 เหตุผลนะ 1. มันกินเพลินมาก ทั้งอร่อยบวก carb สูงเราอยากกินอีกแน่นอน 2. ส่วนประกอบหลักของข้าวโอ๊ตเป็น carb ครับ เอาจริงมันก็ดีกว่าพวกปังปิ้งนะ แต่ถ้ากินเยอะมันก็ไม่ได้ healthy ขนาดนั้นครับ ลองไปกินดูแล้วก็ limit แค่ 2 ชิ้นนะ ใครทำได้มาคอมเมนต์บอกกันเลย